สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือสองเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะ ตัวนี้ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้า เป็นยางโอตานินะคะ เป็นยางแท้ เป็นยางเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ สภาพตามนี้เลยนะคะ ไม่ปะไม่รั่วนะ สำหรับตัวนี้รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หก นะ สนใจตัวนี้แจ้งกันเข้ามาได้เลยว่ารหัส หนึ่งศูนย์หก นะคะ จะได้ไม่ผิดเส้นเนาะ ตัวนี้ไม่ปะไม่รั่วนะคะ เนื้อยางนะคะ สภาพดีเลยนะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของขอบที่เป็นขอบกระทะนะคะ ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยไม่มีแตกเลยนะคะ ภายในดูดีนะ ตัวนี้โอตานินะคะ สิบสาม หก ยี่สิบหก ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้า สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาคู่ละ หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งฟรีนะคะ หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลย ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ถ้าถ้ามารับเองหน้าร้านได้ทางร้านเราลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง สนใจยังไงทักมาได้เลย ตัวนี้รหัส หนึ่งศูนย์หก ค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ